องค์นี้ก็คือ พระพุทธชินราชเป็น หินอ่อนครับหินอ่อนขาว วัด พระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร พิษณุโลกครับ ขนาดหน้าตัก 5 นิ้วสูง จากฐานถึงยอดเกศ28 เซน ครับ ไม่ได้นับซุ้มเรือนแก้วนะครับไม่ได้นับแค่ยอดเกศเฉยๆ28 เซนจากฐานนะ ครับ องค์นี้ปล่อยที่380ครับรวมส่ง ครับ เดี๋ยวฮะ ด้านหน้าด้านข้าง เหมาะนี่ด้านหลัง เหมาะที่จะเป็นพระบูชาบนหิ้งได้ครับ ด้านข้างครับ ด้านหน้าครับ ด้านล่างครับ สนใจ 086 166 061 0611 ครับเป็น ID Line ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ